ตฤณ เศรษฐโชติ เปิดตัวภรรยาคนที่สาม สำหรับนักแสดงหนุ่มรุ่นใหญ่ ตฤณ เศรษฐโชติ หรือโชคชัยตันประเสริฐ อดีตเคยเป็นพระเอกคนดังแห่งยุค แถมยังได้รับฉายาว่าเป็นคาสโนวาตัวพ่อเรื่องสาวๆอีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ หลังต้องปิดฉากรักกับภรรยาผู้จัดละครที่คบหากันมากว่า สิบสี่ ปี ปัจจุบันก็แต่งงานและมีภรรยามาถึง สาม คนเลยทีเดียว แถมก่อนหน้านี้เจ้าตัว ตฤณ เศรษฐโชค ก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์ไขข้อข้องใจกับทุกๆคำถาม แถมยังควงภรรยายังสาว คุณอ้อย ที่อายุห่างกันถึง ยี่สิบ ปีมาเปิดใจกลางรายการ เริ่มเข้าวงการด้วยการถ่ายแบบตั้งแต่สมัยเรียนม ห้า พอด้วยความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร และเมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ก็ได้เล่นละครดังเรื่อง เพชรเสี้ยนทอง เป็นหนังของคุณอาฉลองภักดีวิจิตร ได้เล่นประกบคู่กับคุณมาชาวัฒนาพานิช เราเล่นเป็นพระเอก ก็ตอนนั้นดังในระดับหนึ่ง หลังจากนั้นสาวๆก็เข้าหาเพียบเลย โดยตอนนั้นอาจจะเป็นเรื่องการทำงานร่วมกัน ระยะเวลา เจ็ดถึงแปด เดือนที่ทำงานร่วมกัน เราก็เริ่มสานความสัมพันธ์ แต่ว่าอาจจะบ่อยไปนิด เกิดความรักขึ้นบ่อยๆ ตอนนั้นมันเป็นเรื่องระหว่างของคนสองคน ตอนนั้นความรักมันเป็นเรื่องที่ไม่เปิดเผย ไปทำงานสายตลอด เมื่อก่อนตอนที่ผมอยู่ช่องหนึ่งเป็นนักแสดงในสังกัดคนแรกๆ ช่องป้อนงานมาเยอะ จนเราได้ชื่อว่าเจ้าชายสายเสมอ มันเป็นเรื่องเกเรของยุคนั้น มันทำให้ทีมงานนั่งรอ พอมาถึงตอนนี้ ผมก็นั่งคิดว่ามันทำให้ส่วนรวมเดือดร้อน คือตรงเวลาสำคัญที่สุด การรับผิดชอบในหน้าที่ที่ได้รับมา การมีสัมมาคารวะต่อผู้ใหญ่ และอย่าลืมว่าเรามาจากไหน ออกจากวงการไปเป็นพนักงานประกัน ตอนนั้นยังได้เป็นพระเอกอยู่ ทำงานกันทุกวัน มันมีขอบเขตของการทำงานที่ซ้ำซากนิดนึง เรามีแนวความคิดว่าลองไปทำอย่างอื่นบ้าง ตอนนั้นเลยเลือกประกัน มีรุ่นพี่คนหนึ่งในวงการที่ทำอยู่แล้ว เราก็ตามเขาไปด้วย รู้สึกแฮปปี้นะครับ เจอผู้คน ทำอยู่ประมาณ ห้า ปี แล้วผมก็ไปเจอความรักอีกแล้ว เป็นภรรยาคนแรก เขาเป็นนางแบบ มาเล่นละครได้ สองถึงสาม เรื่อง ก็มีบุตรชาย น้องเจ้าธนัทตันประเสริฐด้วยกัน อายุ ยี่สิบห้า แล้ว กับภรรยาคนที่สองก็มีทายาทด้วยเป็นบุตรสาว ชื่อว่าน้องเกสซี่นวพรตันประเสริฐ ปัจจุบันมีภรรยาสามคน คนนี้ไปเจอที่พัทยา เจอครั้งแรกก็รู้สึกชอบ ก็มีทายาทด้วยกัน ตอนนี้คนเล็กสองขวบครึ่ง อายุห่างกัน ยี่สิบ ปี เขาสามสิบนิดๆ เขาเป็นคนสวย อายุทำให้มีปัญหาบ้าง ด้วยวัยที่ห่างกัน แต่ก็ปรับ พูดด้วยเหตุและผล เขาทราบว่าเรามีครอบครัวมาก่อน เขาเข้ากับน้องๆเราก็ดี เราก็ต้องเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ แล้วเอามาใช้วิจารณญาณว่าใหม่ดีกว่าเก่าหรือเปล่า หรือเก่าดีอยู่แล้ว ต้องลองดูเปิดใจและยอมรับมัน